นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก่อนเริ่มเรียนมาอ่านตัวเลข มาอ่านตัวเลขทบทวนตัวเลขนะครับ
ครับผม
คนแรกมอส
เลข5ไทย เลข5ไทย เลข8ไทย เลข8ไทย
ช่วยกันพูดนะครับ
เลข6 เลข6อาราบิก เลข5อาราบิก เลข5อาราบิก เลข4อาราบิก เลข4อาราบิก เลข3อาราบิก เลข3อาราบิก
พอแล้วตบมือเพื่อ สลับฝั่งสลับฝั่งต่อมาฝั่งนี้บ้าง
เลข1อาราบิก เลข1อาราบิก
อย่าเพิ่งเปิดทีละแผ่นนะครับ ต่อไป
เลข6ไทย เลข6ไทย เลข8อาราบิก เลข8อาราบิก เลข7อาราบิก เลข7อาราบิก เลข9ไทย เลข9ไทย
ปรบมือให้เพื่อน ซีโฟ จะสลับกันนะครับฝั่งนี้สลับไปเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ
เริ่มของพวกนี้ค่ะ เลข9ไทย เลข9ไทย
เอาใหม่เลข9อะไรครับ
เลข9อาราบิก
เอาใหม่
เลข9อาราบิก
คุณให้มันถูกครับ
เลข10 เลข10ไทย เลข
เลข10อะไรเนี่ย
เลข10ไทย เลขไทย เลขอาราบิก เลข0ไทย
เลข0อาราบิกกับเลข0ไทยเหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับต่อไป อันนี้เลข0เหมือนกันถูกไหมเลข0นักเรียนจะสังเกตเห็นไหมนี่เหมือนกันไหม วงกลมเหมือนกันก็คือเลข0ไม่ว่าจะเป็นเลขอาราบิกหรือเลขไทยนะครับต่อไป
เลข3 เลข3ไทย
เลข3อะไร
เลข4ไทย เลข4ไทย เลข1ไทย เลข1
ปรบมือให้ซีโฟ
R B B C
มา
B B ไม่อยาก
ไม่คุยนะครับ
เลข2อาราบิกเลข2อาราบิกเลข2ไทยเลข2ไทยเลข10อาราบิกเลข10อาราบิกเลข7ไทยเลข7ไทยเลข5ไทยเลข5ไทย เลข8ไทยเลข8ไทย
ปรบมือให้นาเดีย ต่อไปฝั่งนั้นครับ
อะทิจีวาลาวา
ต่อเลยเลขอะไร
เลข6อาราบิกเลข6อาราบิกเลข5อาราบิกเลข5อาราบิกเลข4อาราบิกเลข4อาราบิกเลข3อาราบิกเลข3อาราบิกเลข1อาราบิกเลข1อาราบิก
ปรบมือให้ มา
โคตรเก่งเลยนะครับ
ไปเลยครับเลขอะไร
เลข6
เลข6เลข6
เลข6ไทยเลข6ไทยเลข8อาราบิกเลข8อาราบิกเลข7อาราบิกเลข7อาราบิกเลข9ไทยเลข9ไทย เลข9อาราบิกเลข9อาราบิกเลข10ไทยเลข10ไทย
เก่งมาก กาโต้
ได้
นั่งที่ครับยูโรนั่งที่
เลข0ไทยเลข0ไทย เลข0อาราบิกเลข0อาราบิก เลข3ไทยเลข3ไทย เลข4ไทยเลข4ไทยเลข1ไทยเลข1ไทย เลข2อาราบิกเลข2อาราบิก เลข2ไทยเลข2ไทย
เก่งมากต่อไปใช่ไออุ่น ครูบอกแล้วว่าเวลาเพื่อนออกมานำเสนอให้นักเรียนทำยังไง พูดตามเพื่อนใช่ไหมครับ ต่อไป
เลข6อาราบิกเลข7อาราบิกเลข7ไทยเลข7ไทย เลข5ไทยเลข5ไทย
มอส
เลข เลขแปดไทย เลขหกอาราบิก เลขหกอาราบิก
ปรบมือ เหลือข้างหลังใช่ไหมครับกี่คน
สี่คน
สี่คนออกมาหมดเลย มายืนฝั่งนู้นครับยืนฝั่งนู้น ตึ๊ดยืนฝั่งนู้นลูกต่อ อะไรครับ
เลขหกอาราบิก เลขหกอาราบิก เลขห้าอาราบิก เลขห้าอาราบิก เลขสี่อาราบิก เลขสี่อาราบิก
ปรบมือ
กีวี อะไร อ่านยัง ยัง มอนอ่านแล้วนี่ เขาอ่าน เขาบอก เขาอ่านคนแรก
ต่อครับ
เลขสามอาราบิก เลขสามอาราบิก เลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งอาราบิก เลขหกไทย เลขหกไทย
ปรบมือ เดี๋ยวใครไม่พูดนะจะออกอีกสองรอบ
เลขแปดอาราบิก เลขแปดอาราบิก เลขเจ็ดอาราบิก เลขเจ็ดอาราบิก เลขเก้าอาราบิก
นี่เลขเก้าอะไร
เลขไทย
เอามาบอกเพื่อนมา
เลขเก้าไทย เลขเก้าไทย เลขเก้าอาราบิก เลขเก้าอาราบิก
ปรบมือ
เลข10ไทย เลข10ไทย เลขศูนย์ไทย เลขศูนย์ไทย
ครูบอกแล้วเลขศูนย์ไม่รู้จะเป็นเลขศูนย์อะไรจะไม่รู้จะเป็นเลขศูนย์ไทยหรือเลขศูนย์อาราบิกเพราะว่ามันเป็นวงกลมเหมือนกันไหม ไม่เป็นไร ครูข้ามไปเลยเพราะว่าเลขศูนย์ยังไงก็เป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับ
เลขสามไทย เลขสามไทย เลขสี่ไทย เลขสี่ไทย เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่งไทยสองอาราบิก เลขสองอาราบิก
ต่อไป ครูจะถามเป็นตัวหนังสือให้นักเรียนช่วยกัน
ยอมดำ
เอาเลขอะไรดีนะ
ยอมดำ
เลขเจ็ดเลขเจ็ดสะกดยังไงสะกดให้คุณครูฟังหน่อย จอเอดอเจ็ดใช่ไหม เขียนแบบนี้ใช่ไหมครับเลขเจ็ดใช่ไหม เลขเจ็ดต่อไป เลขอะไรต่อไป เลขแปดล่ะเลขแปดสะกดให้คุณครูฟังหน่อย มีสระอะไร
สระแอ
แล้วก็ตัว
ดอเด็ก
ปอปลาแล้วก็สะกดด้วย
ดอเด็ก
สะกดด้วยดอเด็กปอแอดอแปด
เอดอเด็ก
ต่อไป เลข6คำว่า6สะกดยังไงครับ แบบนี้ใช่ไหมหอโอกอหกมีตัวอะไรกับตัวอะไร
หอหีบ
ซึ่งมันเป็นสระอะไร สระโอใช่ไหม หอโอกอหกหอโอ้ยโอ้ยโอ้ย ต่อไป เลขอะไรดี
เลข10
เลข9คำว่า9
เอาเก้าไม่ถูก
กอเอาเกากำไม่โท9สระอะไรพูดมาก่อน สระเอาใช่ไหมสระเอาแล้วก็อะไรครับกอไก่แล้วก็
ไม้โท
กอไก่ก็ไม้โทนี่คือการทบทวนความรู้นะครับ ถือว่าผ่านแล้วต่อไปคำสุดท้ายแล้ว เลข10
สออีบอสิบ
สออีบอสิบมีตัวอะไรบ้างบอกมาก่อน
สอเสือสระอีบอใบไม้
สอเสือสระอีบอใบไม้โอเคไหม
สออี
มีใครไม่รู้บ้างว่าสะกดอะไรยังไงตัวเลขทราบไหม
สออีบอสิบ
เราจับคู่ตัวเลขไปยังจับคู่เลขไทยเลขอาราบิกตัวหนังสือไปหรือยัง จับไปแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องการบวกเลขแล้วบวกเลขไปหรือยัง
บวกแล้ว
เพิ่งเริ่มบวกใช่ไหม ถ้าครูถามว่า9บวก1
ได้10
เท่าไหร่
10
เอา9ไว้ในใจเอานิ้วขึ้นมา1นิ้วใช่ไหม9แล้วก็10ถูกไหมเลข10มีเลขอะไรกับเลขอะไร
เลขศูนย์
เลข1กับเลข0บทต่อไปจะเป็นเลข11ถึง20รู้จัก20ไหม
20
20คือแบงค์20 20มีตัวอะไรเลขอะไรกับเลขอะไร
เลขสองกับเลขศูนย์
ไหนใครเคยเห็นแบงค์ไหนใครเอาแบงค์20มาเอาแบงค์20ขึ้นมาเร็วไหนใครมีแบงค์โอ้ ไหนดูซิไหนดูซิโอ้ เปิดมาไหนดูเปิดดูแบงค์ของตัวเอง เห็นเลขอะไรบ้างมีเลขอะไรบ้าง
เลขสอง
เลข2กับเลข0นี่คือบทต่อไปที่เรียนจะได้เรียน เข้าใจไหมครับ เก็บไว้ให้เรียบร้อยใส่กระเป๋าดี
เก็บไว้ในใจ
เก็บตังค์ไว้พากินแล้วหาย